รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป ไผไผก็ผ่อได้เน้อครับ สวัสดีครับ ผ่อรายการดีมีสาระสะปะเรื่องของบ้านเฮาจาวลานา ในรายการสาระดีลานาเน้อครับ ตวยผมมาเลยครับ
ทุกครั้งที่ท่านผู้ชมได้จิบกาแฟอาราบิก้าโดยเฉพาะกาแฟดอยคำจากโครงการหลวง ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า กาแฟหอมกรุ่นแก้วนี้มีที่มายังไง
เป็นเวลากว่า หกร้อย ปีมาแล้ว ที่กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของชาวอาหรับ และค่อยๆแพร่หลายไปทั่วโลก ทั้งทางฝั่งยุโรปและอเมริกา กาแฟสายพันธุ์แรก ถูกนำมาปลูกทางตอนใต้ของประเทศไทยเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน เมื่อนายดีหมุน ชาวสวนบ้านตโนด อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เดินทางกลับจากการแสวงบุญที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมด้วยเมล็ดพันธุ์กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า มีการจดบันทึกไว้ว่า กาแฟสายพันธุ์ที่สองที่คนไทยเริ่มปลูกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คือกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ซึ่งมีรสชาติดีและมีปริมาณคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า โดยเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่นำมาปลูกในยุคแรกๆนั้น มาจากประเทศปาปัวนิวกินี ทวีปออสเตรเลีย
สาเหตุที่เราเอามาปลูกเนี่ยก็เพราะว่ามีนายอำเภอของปาปัวนิวกินีคนหนึ่งนะฮะเข้ามาแล้วเข้ามาแนะบอกทำไมไม่ปลูกกาแฟบนดอย เพราะว่าไอ้ปาปัวนิวกินีมันอยู่บนภูเขาเหมือนกันใช่ไหมแล้วผมก็ไป ทูลพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ท่านรับสั่งให้ลองปลูกแล้วก็ไปขอพันธุ์จาก จากออสเตรเลียเนี่ยเขาก็เอาส่งมาให้เราก็ลองปลูกดูเรามีสถานีที่เอากาแฟต่างๆมาปลูกในที่สุดเราก็ได้พันธุ์อาราบิก้า เหตุหนึ่งที่ที่เราทำสำเร็จดีนะฮะก็เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างเวลาปลูกไปแล้วเนี่ยท่าน มีพระอุตสาหะ ท่านเดินนะฮะทรงเดินไปเป็นขึ้นเขาไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วเพื่อไปกรวด ดูกาแฟไม่กี่ต้นอะไรเงี้ยคราวนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นพระเจ้าหัวสนพระทัยอย่างนี้ก็บอกว่าเนี่ยจะต้องสำคัญแน่อะไรเงี้ยชาวบ้านก็เลยสนสนใจเอาไปปลูกมากขึ้น
ในสวนหลังบ้านของพยูตาโรชายชาวปากากยอวัย หกสิบห้า ปีแห่งบ้านหนองล่มอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ มีต้นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าต้นหนึ่งครับ ที่มีความพิเศษกว่าต้นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าต้นอื่นที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าต้นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าต้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานของกาแฟดอยคำสินค้าขึ้นชื่ออีกชนิดหนึ่งของโครงการหลวงที่โครงการหลวงส่งเสริมให้ชาวเขาปลูกต้นกาแฟสายพันธุ์นี้ผสมผสานกับพืชเมืองหนาวชนิดอื่นเพื่อที่จะทดแทนฝิ่นนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน ในครั้งนั้นลุงพยูมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมึกกะขี่และพูดภาษาไทยได้คล่องแคล่วลุงพยูจึงได้รับมอบหมายจากผู้ใหญ่บ้าน ให้เป็นผู้แทนรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์ทรงรับสั่งถึงต้นกาแฟ ลุงพยูจึงได้นำทางไปดูต้นกาแฟในสวนหลังบ้านของเขา
ในหลวงเขามาถึงในบ้านนี่ผมภูมิใจ ภูมิใจ เป็นยาสูบเป็นยามาเลย ก็ แต่ไม่ไม่ได้เกี่ยว พวกเรา นั่นแหละมันจะไปจะได้ไปดูกาแฟ <laughs> ในสมัยนั้นเนี่ยเดิน ด้วยกะแล้วก็ผมเกเมนะ สัก ประมาณสักกิโลก็ ถวาย ในหลวง ในหลวงบอกว่าโอ้กาแฟ ว่าเนี่ยปูสวนนี่เอาเป็นตัวอย่าง
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระเนตรเห็นว่า ต้นกาแฟและเมล็ดกาแฟของลุงพยูมีความสมบูรณ์ดี จึงทรงรับสั่งให้ลุงพยูบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ และให้นำหญ้าและใบไม้แห้งมาปกคลุมที่โคนต้น ครั้งนั้นลุงพยูได้ถวายเมล็ดกาแฟจำนวนหนึ่งแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้นำเมล็ดพันธุ์กาแฟของลุงพยู ไปเพาะขยายพันธุ์เพื่อส่งเสริมให้ชาวเขาปลูกต่อไป
กาแฟดอยคำเนี่ยนะฮะมันไม่เหมือนกับที่อื่นอย่างที่ว่า เราเนี่ยแนะนำให้ชาวบ้านปลูกแล้วเราก็ มีปัญหาอะไรมีเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องอะไรเราก็ไปช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดไป ไปส่งเสริมมันนะฮะ คือตกลงกาแฟดอยคำเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ของไม่ใช่ของโครงการหลวงเป็นของชาวบ้าน
กาแฟของพยุตาโรจึงเป็นตำนานหนึ่งต้นกาแฟแพร่ไปทุกดอยของกาแฟดอยคำ ในวันนี้กาแฟที่ในหลวงทรงพระราชทานกลับไปให้ชาวบ้านหนองล่มปลูก จึงเป็นต้นกำเนิดของกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าหลายหมื่นหลายแสนต้น ที่เกษตรกรชาวเขาชนเผ่าต่างๆกว่า สองพัน ราย จำหน่ายให้แก่อุตสาหกรรมแปรรูปกาแฟทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงจำหน่ายภายใต้เครื่องหมายการค้าของดอยคำถึงปีละเกือบสามร้อยตัน ผืนป่าบนลาดไหล่เขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าผมในขณะนี้นั้นนั่นไม่ใช่ป่าธรรมชาตินะครับแต่เป็นป่าของพืชไม้เมืองหนาวหลายชนิดที่ปลูกผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ฮงฮวย แมคคาเดเมียนัทหรือว่าที่สำคัญก็คือกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ ซึ่งพืชไม้เมืองหนาวเหล่านี้แหละครับที่มาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอาขาที่ดอยผาหมีแห่งนี้ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูเก็บลองกองและแมคคาเดเมียนัทแล้ว ชาเจ๊หมอโป๊ะกูวัยหกสิบหกปี อดีตผู้ใหญ่บ้านและชาวอาขาบ้านผาหมีทั้งหมู่บ้าน ยังมีงานเก็บเมล็ดกาแฟรออยู่ ซึ่งนับว่าเป็นงานหนักของพวกเขา เพราะไร่กาแฟที่หมู่บ้านผาหมีแห่งนี้กินพื้นที่กว้างใหญ่นับพันไร่ แต่ก็เป็นงานหนักที่น่าภูมิใจ เพราะกาแฟอาราบิก้าสายพันธุ์พระราชทานจากในหลวงนี้ สามารถสร้างรายได้ให้ชาวอาขาที่บ้านผาหมีถึงปีละกว่าสองล้านบาท
เปรียบเทียบกับสมัยก่อน หรือว่าก่อนที่ในหลวงเอาพันธุ์กาแฟดีจีมาให้เนี่ย โอ้มาคนละอย่างแล้ว คนละอย่างแล้ว เมื่อก่อนนี่ ปลูกข้าวข้าวโพด แล้วก็ปลูกพวกผักอะไรพวกนี้เอง และหลังจากในหลวงเอาพันธุ์ดีจีหรือกาแฟมามาให้เนี่ย หลังจากนั้นมาก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเลยถึงปัจจุบันฮะเมื่อก่อนนี่ ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มีแต่หญ้าคาเหลือง ไม่มีในหลวงก็ไม่มีไม่มีวันนี้ครับ
สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน ศูนย์ผลิตงานปั้นดินเผา ศิลปะโบราณขนาดใหญ่ ลานโชว์งานปั้นอันตรการตา ท่ามกลางสวนป่าพันไม้ในวรรณคดีไทยที่หายาก แหล่งเพาะเลี้ยงบอนไซไม้ดัดกว่า ห้าร้อย ต้น สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน จึงเป็นศูนย์การเรียนรู้ศิลปะงานปั้น และพันไม้ที่เอาใจใส่ สรรสร้างเพื่อทุกท่านได้เข้าเยี่ยมชมและทัศนศึกษา สวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นลำพูน เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ หก บ้านสันริมปิง ตำบลริมปิง อำเภอเมืองลำพูน โทร ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ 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 สอง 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 และ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด